ส่วนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะได้รวมพลังละหมาดตะรอเวียะห์ค่ะเพื่อสร้างสันติสุขสู่ชุมชนค่ะ สภานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะได้รวมพลังจัดละหมาดตะรอเวียะห์เปิดพื้นที่สร้างศรัทธาสู่ชุมชนตลอดเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1447 ค่ะ บรรยากาศค่ำคืนในเดือนรอมฎอนที่จังหวัดยะลาเป็นไปอย่างคึกคักนะคะโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาปีนี้สภานักศึกษาได้มีการผนึกกำลังผู้นำนักศึกษาทุกคณะจัดกิจกรรมละหมาดตะรอเวียะห์ณอาคารละหมาดของมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นการส่งเสริมศาสนกิจในรั้วของสถาบันและเปิดโอกาสให้ประชาชนโดยรอบเข้าร่วมเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนด้วยซึ่งมีคณะผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษาเดินทางมาร่วมประกอบศาสนกิจละหมาดตะรอเวียะห์กันอย่างพร้อมเพรียงการละหมาดตะรอเวียะห์ถือว่าเป็นศาสนกิจสำคัญที่มีเฉพาะในเดือนรอมฎอนเพื่อขัดเกลาจิตใจและเพิ่มพูนความใกล้ชิดต่อพระผู้เป็นเจ้าโดยปีนี้มีความพิเศษกว่าทุกปีเนื่องจากเป็นปีแรกที่สภานักศึกษาเป็นแกนหลักในการดำเนินงานจัดขึ้น
นายซูกิฟลี ยีมะลี ประธานสภานักศึกษาสาขาวิชา รัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากล่าวว่า ปีนี้สภานักศึกษาจับมือกับนายกองค์การบริหารนักศึกษา และสโมสรนักศึกษาทุกคณะ เราเห็นพ้องต้องกันว่าจะใช้พื้นที่อาคารละหมาดของมหาวิทยาลัย ให้เป็นศูนย์กลางโดยจัดสรรตัวแทนนักศึกษาจากแต่ละคณะมาสลับกันเป็นอิหม่ามนำละหมาดเพื่อฝึกทักษะและส่งเสริมจิตวิญญาณศาสนาให้กับเพื่อนนักศึกษาและบุคลากร นอกจากนั้นนอกจากคนในรั้ววิทยาลัยแล้วนะครับยังเปิดกว้างให้พี่น้องมุสลิมในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมละหมาดได้ทุกคืน โดยเฉพาะในช่วง 10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนที่คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากเพื่อรอคอยค่ำคืนอันประเสริฐครับ